สวัสดีครับ วันนี้มาน็อก แถวถนนกาญจนาภิเษกนะครับ คือจะไปเส้นทาง โดยการใช้เส้นทางลัดนะครับ ไม่ใช้เส้นทางถนนใหญ่นะครับ ก็คือ อย่างตรงที่เราเห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยก็คือ ซอยหนองใหญ่นะครับ ก็จะเป็นการเชื่อมระหว่างถนนกาญจนาภิเษกกับ ถนนบางบอน1นะครับ แล้วก็จะไปสิ้นสุดตรงไหนก็คอยติดตามกันดูนะครับ ครับหลังจากเข้า มาสู่ ซอยหนองใหญ่นะครับ ก็เลี้ยว ซ้ายนะครับ เข้ามา จาก ถนน กาญจนาภิเษกก็เข้าซอยนี้เลยครับ จริงๆซอยนี้เนี่ย ถ้าหากว่า ไม่มี ถนนกัลปพฤกษ์ที่เขาตัดใหม่นะ แล้วก็ถนนอีกตรงหนึ่งที่ใกล้กันกับเขตบางแคเนี่ย เส้นนี้จะเป็นเส้นเศรษฐกิจ คึกคักมากนะครับ ในเรื่องเศรษฐกิจ แล้วก็ หมู่บ้านจัดสรรเนี่ย โรงงานอุตสาหกรรม แล้วก็ สิ่ง อำนวยความสะดวกหลายๆอย่างนะครับ ความเจริญเนี่ย ก็จะมาอยู่ในเส้นนี้ แต่พอ มีถนนตัดสองข้างเขาเนี่ย เขาก็เลยกลายเป็น ถนนซอยธรรมดานะครับ ก็เจริญมี โรงงานมีหมู่บ้านจัดสรรก็เยอะ แต่ว่า จะสู้ถนนหลักไม่ได้นะครับ ก็เลยยังเป็นซอย หนองใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับ ถามว่า ก็อย่างที่เกริ่นไว้นะครับว่า อยู่ระหว่างตรง ทางลัดนะครับ ที่จะไป บางบอน นะครับ กับกาญจนาภิเษกนะครับ ดูกันต่อนะครับ เนี่ยเข้ามาถึงถนนบางบอนนะครับ ตรงนี้ เรียกว่าถนนบางบอน1นะครับ ก็จะไปเอกชัย ในส่วนของการ เดินทางครั้งนี้จะไปไหน คือจะไปถนนพระราม2แต่ว่า จะ เดินทางโดยทางลัดนะครับ จะไม่ไป ตามเส้นหลักใหญ่ๆนะครับ ก็เลย ลองดูนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างเส้นนี้ที่จริงเส้นนี้สะดวกนะ ค่อนข้างจะ ไปถึงเป้าหมายได้รวดเร็วนะครับ แล้วก็ยังจะ ไม่ต้องเดินทางไกลนะครับ คือ โดยหลักแล้วเนี่ย ถ้าจะไปถนนพระราม2อยู่แถวบางมดเนี่ย ก็คือจะต้อง วิ่งจากกาญจนาภิเษกเนี่ยจนถึงโน่นเลย เลี้ยวไปทางบางขุนเทียนตรงนั้นเนี่ย ซึ่งใช้ระยะทาง ไกล กว่าตรงที่วิ่งในวันนี้นะครับ สำหรับตรงนี้เมื่อกี้สักครู่นี้ก็เลี้ยวมากัลปพฤกษ์นะครับเพราะว่า จากถนนตรงนั้นก็ ใช้เวลาไม่เยอะนะครับเพราะว่ารถมันก็ไม่ได้ติดอะไรมากนะครับก็ เหมือนอย่างที่เคยว่าไว้ก็คือหนึ่งเนี้ยเป็นเส้นทางลัดก็จะ สามารถไปได้อย่างรวดเร็วนะครับ สำหรับตรงนี้ก็จะเลี้ยวขวานะครับ อันนี้กัลปพฤกษ์ก็เลี้ยวขวาไป สู่ถนนเอกชัยนะครับที่จะลัดไปทางจอมทองเนี่ย มาถึงตรงนี้แหละก็คือ เลี้ยวมาทางถนนกำนันแม้น นะครับตรงนี้อยู่กำนันแม้นนะครับก็จะ วิ่งตรงไปเรื่อยๆนะครับ จะเห็นว่ารถไม่ติดแล้วก็การใช้เวลาเนี่ย ถึงแม้จะมีการตัดต่อบ้างก็ยังไงก็ ระยะทางหรือว่าเวลาเนี่ยก็ยัง รวดเร็วกว่าเส้นทางที่เราวิ่งจะวิ่งถนนใหญ่ กาญจนาภิเษกพระราม 2เนี่ย จะ ถึงช้ากว่านะรถก็ติดด้วยแต่พอมา เส้นทางตรงนี้ก็ไม่มีที่ติดเลยวิ่งฉลุยนะเนี่ยอย่างตรงนี้ก็เลย เขาเรียกว่า กำนันแม้นก็มาเป็นเอกชัย อยู่ขวามือนี่ก็คือ ศาลนะครับ ศาลแขวง ธนบุรีนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็คือถนนเอกชัย ซึ่งกำลังจะมุ่งหน้า ไป ถนนจอมทองนะครับ ช่วงนี้ก็มี วัดอะไรที่มีชื่อเสียงวัดสิงห์วัดไซนะครับฝั่งขวามือ ไม่ได้ถ่ายทำให้ดูนะครับตรงนี้ก็เลยมาละ ยังอยู่ในช่วงของถนน เอกชัยนะครับ ในส่วนของเส้นเอกชัยก็เคย ทำคลิปนะครับเมื่อขับรถ ผ่านมาแต่ว่า นานละหลาย เดือนแล้วล่ะ ก็ไม่ได้มาอีกเลยเพิ่งมาอีกครั้ง นะครับ ก็มาดูกัน ว่าเป็นยังไงบ้าง ในการ มารอบนี้ มาดูถนนเอกชัยไปเรื่อยๆก่อนนะครับคือครั้งที่แล้วเนี่ย เป็นการถ่ายคลิปย้อนกลับนะครับก็คือ คนละมุ่งนะอันนี้เลี้ยวมาทางถึงจอมทองแล้วนะครับตรงนี้ ก็เลี้ยวมาอีกเส้นทางหนึ่ง ถนน จอมทองเมื่อสักครู่นี้ก็เลี้ยวเข้ามาในซอย นี้นะซึ่งเป็นซอยทางลัดนะครับที่จะไป ถนนพระราม 2นะครับ อันนี้มี โรงเรียนแล้วก็ เขาเรียกว่าโรงเรียนทั้ง3โรงเรียนแล้วก็มีวัดโรงเรียนวัดนะครับ เนี่ยก็ข้าม คลองมาตรงนี้ อันนี้ก็เป็นทางลัดเหมือนกันนะครับลัดจากจอมทองมา ถนน พระราม 2นะครับ เนี่ยก็ สะดวกและก็ใกล้ ในช่วงนี้ก็ส่วนใหญ่ก็มีโรงงานอุตสาหกรรมแล้วก็ ตึก อาคารพาณิชย์นะครับแล้วก็มี หมู่บ้านจัดสรร พอ อย่างแบบหรูก็มีแบบธรรมดาก็มี อันนี้ก็ ถือว่า เป็นทางลัดได้ดีทีเดียวนะครับตรงนี้ คือบางทีเนี่ย ถ้ารู้ทางลัดมันก็สะดวกในการเดินทาง นะครับ ครับมาดูต่อกันครับ ไอ้ช่วงนี้ก็จะออกไปถึงพระราม 2นะครับ ซึ่งจะผ่าน วัดศรีสุขนะครับก็จะถึงพระราม 2นะครับ คลิปถนนกาญจนาภิเษกมา พระราม 2ครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ สำหรับการติดตามรับชม นะครับ ขาดตกบกพร่องยังไงก็ต้องขออภัยด้วยครับ โชคดีมีความสุขครับสุขภาพแข็งแรง ขอบคุณครับ